สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาเล่นBlack 4 Blood หรือเปล่า อ่านถูกไหม Black 4 Blood Blood Bruce เอาเป็นว่ามันคือเลือดอะ ผม อ่านไม่ออก แต่น่าจะเป็นเลือดนี่แหละมันคือเลือดอะ ยินดีต้อนรับ4คนแห่งเลือด Black 4 Blood Black 4 Blood มั้งเอาเป็นว่าช่างมันแล้วกัน วันนี้เราจะมาบุกตะลุยกับ ซอมบี้ ในโลกแห่งซอมบี้นะครับ ซึ่งโดนนานแน่ <laughs> อยู่ดีๆก็ใจร้อนอยากเล่นซะละ โอเคน่าจะเริ่มแล้วมั้งนี่อยู่ดีๆจอ ขยายเล็กลงหมายความว่าไง อ๋อ what the fuck เดี๋ยวซูมเข้าเดี๋ยวซูมออกหมายความว่าไงตอนนี้ฉันเห็นเมาส์ตัวเอง อ๋อโอเค บั๊ก เอาไม่ได้บั๊ก เอ้าทำไมเป็นคนนี้ เพราะว่า ลูกซอง มามีอะไรเอาหมดอะ เจออะไรหมด นี่คือแมนเนตอะแมนเนตมา ระเบิด มาดามาเด็ดมานี่คืออะไร โอ้ อะไร นี่สีฟ้านี่น่าจะดีกว่า คืออะไรทำไมฉันมาอยู่ในสถานการณ์แห่งนี้มีอะไรเก็บหมดมีอะไรเก็บหมดนี่ฉันไม่สนหรอก ปืนพกโอ้ปืนกลปืนกลปืนพกโอเค ยังไงครับเนี่ยอู้ ตัวอะไรวะเนี่ย ตาย คืออะไรดูแลฐานเหรอ
Better than bills.
เห็นเงินไม่ได้เห็นเงินต้องเก็บเงินก่อน เฮ้ย เมาส์ช้าจัง อุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ ช่วยแล้วเพื่อนช่วยอยู่เพื่อนใจเย็น มันเยอะ มันเยอะเกินไป โอ้ยมันใครนี่ โอ้ อะไรวะนี่ เลขอะไรวะ ทำไมกดเลข3ไม่ได้ หิวเลือด เปี้ยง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 อู้ตัวอะไรมาข้างหลังวะ ทำไมมันปะรุมปะตุ้ม ตาย ตัวใหญ่แท้ มันจะจบเมื่อไหร่อะน้อง อุ้ยเชี่ยตกใจ เงิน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 เอามาก็น่าเงินซะดิโอ้โหโอ้โห กระสุน เอาระเบิดไป อ๋อ เลือดเต็มตัวเลย เปี้ยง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  เฮ้ยเชี่ย เอาไป น้อยหนา นี่อะไรความสามารถพิเศษเก็บมา เจออะไรเก็บหมด โอ้โห กระสุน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  มีอะไรเก็บหมดละโอ้มาขึ้นโอเค ขึ้น ไปไหนต่อ เปี้ยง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 สวย let's go เพลงแม่งมันจัด The Slayer New Unlock โอเค พร้อม ให้3ดาว Miss All อันนี้คือผมกำลังเล่นกับคนจริงๆสินะ แต่มันมีบอท1คนด้วยว่ะ BOT บอท The Dark But for เล่น นี่ดีกว่าน้องจิม ล็อกอิน คืออะไรไม่เข้าใจ อันนี้เป็น Ammo Stamina เอาเป็นกระสุนมาก่อน แล้วก็ Ammo เอ้ย ปอด ปอด เลือด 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 กระสุน กระสุน เลือด กระสุน โอเค เน้นกระสุนจัด เลือด 240
We've got more missing people. This time a supply team headed to shore up the old diner.
ไม่มีปืนที่ผมถนัด เลย
I need you to find their cargo and get it delivered.
โอ้ย
We need that place up and running.
นี่คือ
I stocked half the fridges in that diner. Damned if I won't let rid of take.
เอา โฮโลมา
The generator's out, but the refrigeration unit and the meds are still secure.
มีตังค์อยู่เท่า ไหร่อ่ะอุ้ย อย่างเยอะ ใส่เกราะอะไรฮะ
We need to act quickly, or a lot of those people you just rescued won't make it.
อันนี้คือ เลือดเพิ่ม
You heard the man. Now go find those supplies and get that place fixed up.
แล้วก็ ไม่น่ามีอะไรแล้วระเบิดสักลูก แอมโมไม่ต้องหรอก
How soon until we can get those people back on their feet, Doctor?
มีแต่บอท
Fortunately, the majority were just minor injuries. The truth is,
Reel it in.
คืออะไร อันนี้คือโหมดในเรื่องหรืออะไร ไงไม่เข้าใจ
Especially right This could just be a start. We've never seen.
โหลดผี หรือเปล่า ทำไมค้าง เฮล คอมฉันจะระเบิดไหมนี่ มีแต่อะไรที่ไม่อำนวยต่อชีวิตจังเลย
God damn it, that RGD
โอเคมา
company's operation.
น่าจะเป็นโหมดในเรื่องมั้ง ถ้าผมไม่แน่ใจ หลอดเลือด คืออะไรยังไงครับ คืออะไร คืออะไร อ๋อให้ฉันเปิดประตู โอ้ใหญ่มาก ไม่ได้ใหญ่ธรรมดานะใหญ่มาก โอ้ จะโดนมันโจมตีได้กี่เดียวกี่ทีเนี่ย เฮ้ยขึ้นรถ มันขึ้นรถแล้วเพื่อน โอ้เชี่ย ทำไมมาหากูคนเดียวเนี่ย ไม่จะตายแล้วจะตายแล้ว โอ้โห ตัวอื่นมีตั้งเยอะตั้งแยะไม่หามั่งเลยเลย ตายเรียบร้อย กระตักเลือด <chuckles>
Wish there was another way, fella.
เสียงอะไรวะโอ้
I'll take that.
ซอมบี้อะจัด ตัวอะไรวะน่ะ
Take it. Ammo here.
ตาย
I'll take that.
เปิดกล่องเพื่อได้ปืนดีๆแต่มันมีแต่กระสุนทั้งนั้นเลยเอามา โอเค หมด โอ้ขวาน ปืนดีกว่า <chuckles> ป้องกันตัวได้ดีกว่า นั่นคือกระสุนโอเคไม่มีอะไรละ เสียงอะไร
What's that?
อุ้ยไม่มีใครยิงเลยฮัลโหล อุ้ยตัวอะไรวะน่ะ คืออะไรโอ้โหข้างหลังมี ยักษ์มา เร็ว
This way. If I could end this. I'll take that.
Hell stirred them all up. Found some
Gonna check this out.
อืมนี่ไงความสามารถพิเศษสวยสุดยอด ไม่กับปืน โอ้ถังแก๊สสวย คืออะไรของกิน
Propane tank over here.
โอเค
Need that.
ไม่ต้องไปไหนครับนี่ โอ้มีสอง
It's no Chateaubriand, but it's something.
Pretty tight. Supplies are here.
I'm not bulletproof, you know?
All right.
อ๋อ อ๋อกล่องนี้ ไปไหน
Let's see if I can't find something useful.
ไอ้กล่องนี้ไปไหนอะ ฉันจะไปรู้นี่ เอานี้กลับไปที่ห้องอะ มันไม่ใช่ต้องไปนู่นร้อย กว่าเมตรฝั่งนู้น อ๋อ stamina ไม่ค่อยมี หมดเร็วจัด โอ้ชิบหายอะ ยังไง ไปไว้ไหน อ๋อวางไว้นี่
Well, breathe. That's something.
โอเคเคลียร์หมด โอ้โห โอเคเจออีกกล่อง อ๋อ
Something's over there.
Never say no to good intel.
ใช่สิ่งที่ฉันตามหาแล้วนี่ ว้าว
Over there.
ใครเอาบ้านระเบิดเล่นนะ โอเคสุดยอดอู้
Ammo, some bullets.
พวกเราเต็มไปด้วยเลือดทั้งนั้น
Got the supplies here.
วิ่งวิ่งวิ่งโอ้โหเยอะจัด โหลช่วยยิงเถอะหมายถึงฉันนี่แหละช่วยยิงเถอะ จะเยอะขนาดนี้ ไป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  โอ้โห อืมไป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  ไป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 เข้ามาเร็ว ช้าปิดประตู
We're done here.
โอเค
Just make sure I don't have to carry you guys next time.
ปิดประตูสิ อืม ไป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  จบ 81อืม <laughs> เอาเป็นว่า หวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปนี้เนาะถึงแม้ว่าจะเป็นคลิปสั้นๆก็เถอะแต่ผมว่า ก็มาเล่นหลังจากที่ไม่ค่อยได้ผ่านมาแล้วอีกอย่างคือจะมาบอกเรื่องว่า Steam ในที่สุด Steam ผมก็ได้กลับมาเป็นที่เรียบร้อยก็คือคลิปนี้จะเป็นคลิปโปรโมทว่าผมได้รหัส Steam คืนมาแล้วนะครับผม ตามนะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปสั้นๆคลิปวิดีโอนี้นะครับ